ล่าสุดในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นี้ ธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตร ธกส.จะโอนเงินเยียวยาเกษตรกรให้แก่เกษตรกรกลุ่มที่สองที่ขึ้นทะเบียนปรับปรุง ทะเบียนระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ พบกับ Nan banna meang phetch อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะนำข่าวสาระดีๆสำหรับเกษตรกรกลุ่มที่สะกลุ่มที่สองนะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ ไปฟังต่อนะคะ เกษตรกรกลุ่มที่สอง ธกส.นัดโอนเงิน ห้าพัน บาท วันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เช็คด่วน โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือมาตรการเยียวยาเกษตรกร ตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังคงเดินหน้าทยอยโอนเงินให้เกษตรกรที่ผ่านมา การตรวจสอบอย่างต่อเนื่องสามารถเข้าไป ตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตร ดอท คอม โดยเกษตรกรกลุ่มนี้จะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านราย เกษตรกรสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ เออวันนี้คือ เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ หลังจากระบบตรวจสอบสิทธิ์ความซ้ำซ้อนเรียบร้อยแล้ว จะจ่ายเงินในวันที่ สามสิบ คือวันนี้กับพรุ่งนี้ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เกษตรกรสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกษตรกร ดอท คอม ถ้าไม่ได้เงินให้ไปอุทธรณ์ด่วน สำนักงานเกษตรอำเภอ จังหวัดนั้นๆ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เอ้ยขออภัยนะคะ ไปอุทธรณ์ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน ย้ำ หลังจากวันที่ หก มิถุนาไม่ได้หมดสิทธิ์ ได้รับเงิน ห้าพัน บาท สำนักงานเกษตรอำเภอ ที่ที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอนะคะ ไม่ไม่มีวันหยุด เสาร์อาทิตย์ก็ไปได้นะคะ อย่างไรก็ตามเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาจะมีระบบตรวจสอบซ้ำ ว่าผู้ที่ได้รับโอนเงินนั้นอยู่ในเกณฑ์ รับเงินช่วยเหลือถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องก็จะคืนเงินภายใน เก้าสิบ วันตามข้อตกลงในการลงทะเบียน และจะมีการและจะมีขั้นตอนตามกฎหมายขณะที่กลุ่มข้าราชการประจำลูกจ้างระบบราชการ รวมถึงข้าราชการบำนาญที่ประกอบอาชีพเกษตร ไม่เข้าข่ายเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือภายใต้มาตรการเยียวยาเกษตรกร เนื่องจากได้รับค่า ค่าตอบแทนและสวัสดิการของภาครัฐอยู่แล้ว และหากกระทรวงเกษตรกร ได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้กับ กลุ่มข้าราชการ นี้ซ้ำกล่าวแล้ว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะประสานกรมบัญชีกลางในการพิจารณาดำเนินหักเงินดังกล่าวจากค่าตอบแทนอื่นคืนที่กระทรวงการคลังต่อไป คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรทุกๆกลุ่มนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามาชมนะคะ ที่เข้ามารับฟังข่าว และวันนี้ก็จบลาเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Nan banna meang phetch ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ